สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการถอดรหัสความสำเร็จครับ ต้องบอกเลยครับว่ารายการของเราจะไปค้นหารหัสแห่งความสำเร็จ จากผู้เชี่ยวชาญทางด้านธุรกิจ และผู้ที่ประสบความสำเร็จในธุรกิจกิฟฟารีนครับ รายการในวันนี้จะมีอะไรบ้างไปติดตามชมกันครับ
หมอมองว่าปีนี้เป็นปีที่เราจะต้องเป็นคนทำการตลาดตรงนี้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริงที่ประชาชนคงทราบ คนไทยอยากชินกับครีมกันแดดใช่ไหม นำเสนอครีมกันแดด แต่คนไทยไม่รู้จัก after sun นะคะ after เนี่ยแปลว่าตามหลัง และ sun แปลว่าทุกพระอาทิตย์ แต่จริงๆ after sun ไม่ได้หมายความว่าให้ใช้หลังจากโดนแดดนะ after sun คือทุกคนต้องใช้ตอนเย็นตอนกลับบ้านอาบน้ำแล้วต้องทาค่ะ
ทันทีที่ที่ทานแล้วก็ระยะเวลาช่วงสัปดาห์แรกแล้วก็ผลลัพธ์ในวันนี้รู้สึกยังไงครับ
ให้เขาเล่าพฤติกรรมเขาก่อนดีกว่า
อ่าโอเค
อ๋อได้ค่ะ
พฤติกรรมเขาเนี่ยต้องโดนใจท่านผู้ฟังมากเลยค่ะ
After Sun มีทั้งหน้าและตัว ความพิเศษของเขาอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือเนื้อครีม เนื้อเจลของเนื้อเนื้อของเขาเนี่ยเป็นแบบเจล พอทาไปโดนผิวแล้วจะรู้สึกเย็น เอาเอาง่าย ๆว่าถ้าเดินออกไปทานข้าวตอนกลางวันกลับมาปุ๊บโบ After Sun ได้ทันทีเลย
ต้นเดือนคุณจิต <laughs> คุณจิตทำบุญที่บ้านก็จะหิ้วมา <laughs> ก็จะกินกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ จนแบบว่ามารู้สึกตัวอีกทีหนึ่งมัน หกสิบแปดจุดเจ็ด กิโลอะค่ะพี่
จากเท่าไหร่ฮะ
จาก ห้าสิบแปด
สิบกิโล
สิบกิโลในปีเดียวนะคะ
สิบกิโลค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่ทุกท่านต้องไม่ลืมนะฮะ ขณะนี้ท่านกำลังรับข้อมูลเพื่อต้องการที่จะนำเสนอไปยังผู้บริโภคท่านอื่น ซึ่งเขาไม่มีโอกาสที่จะรู้ในจุดของข้อมูลอย่างที่พวกเราได้รับกันวันนี้ ผมเลยบอกว่าในฐานะของคนหนึ่งที่ได้บริโภคนะครับ อะไรที่เป็นเครื่องดื่มจุดแรกที่ผมให้ความสนใจมากที่สุดก็คือหนึ่งรสชาติ นะครับ เพราะรสชาติจะเป็นตัวที่บ่งชี้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบ
พลาดไม่ได้นะครับ เพราะวันนี้จะพูดคุยถึงเรื่องผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวมาในงานครบรอบ สิบเจ็ด ปี Giffarine ครับ ดังนั้นช่วงหน้ากลับมาติดตามชมกันครับ